บ่ได้เด้มันฮ้อนมือเลย
มันจะกินเนาะ
มันจะกินโอ้ กับทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambanna-ບ່າວຖຳบ้ານນາเก่าทนเลย มื้อนี้อาจจะได้ขึ้นป่าแล้วมื้อนี้ทุกคนที่เว้าไว้ละมื้อนี้นะ หาขึ้นป่าก่อนนอกจากบ่ได้ขึ้นป่าก็โดนเติบแล้วนะผมมีแนวสิกินแล้วนะ มื้อนี้กาขึ้นไปกับทีมงานโบเกตมื้อนี้นะให้เพิ่นถ่าอยู่มาจนสวยทุกคนทางยากพวกกะละ ล่มฟุบล่มฟ้าบำทางโอ้เรือมาที่ตมทางก็ได้ รถจะจะเพไปเลย ไปครับบ่าวสอนเพิ่นนี่กะ
สบายดีบ่ได้พบกันแต่หึงอะนะ
โอ้ไปถึงโดนงวดแรกๆพุ่นเนาะ
แม่นพบได้พละได้เห็นพละ
ตั้งแต่ได้เห็นเพิ่นได้ไปกับเพิ่นได้ มื้อนี้เราไปนำกันมื้อนี้ประมาณสี่ห้าคนคนเลย
ต้นนี้
ไปออกเดินทางกันเลยทุกคน หนทางคือว่าแล้วช่วงนี้ลำบากนะจะน้อยยู่ตลอดทุกคนเลย ทางแบบโหดๆด้วยนะทางไปกันทุกคนเลยไปไปลุ้นกันว่าจะโหดส่ำใดทางเขาสิเดินทางขึ้นป่าในวันนี้กะ
ห่านบ่
หมูตัวเขาก็ด้วยสิเพิ่น
นี่นะมันขึ้นวิทย์แล้ว
มันลงมันลงมาอีไร เก่งเห็น หัวไปร้อนมูจังเห็นนะ มันลัดลัดเลย เอานุ่งมันวาบ
โอ้ ถือว่าเว้น เว้นเขาป่านะคนทางลำบากแฮงอันนี้มาทางเว้น ทางโตตรงที่เคยไปมันไปบ่ได้ละ บูป่าแล้วบัดนี้ เสร็จ ลงฮอดหมองทางยากแล้วทุกคนเลย ลิฟต์แท้ๆ ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แล้วก็รีบละ ได้ไปแล้ว
ป่าแล้ว เย็บ
มาไหม
อึบ
อ่า
ไปบ่ไปไปบ่ไป ไปแล้วไปแล้วปู๊ควันทมเทเลย ควันเป็นควัน บุก ที่ว่ายังชีคาอยู่สะดอกไปอยู่บ่นี่ แล้วล่ะยังนั่น <laughs> ปัดบบแต่ โอ้ทางนี่จะว่าลำบากนะ มาแต่ละงวดเนี่ยบืนช่วยบืน ดอนนี่ก็บ่ไม่ใช่ย่อยได้ดอนนี่ก็ได้ บืนเป็นบืนดอนนี่กะ โอ้ควันควันเลย บ่ค้าบ่ค้ามองนะ คือว่าอยู่ตลอดนั่นเลยนี่ มาทางนี่ก็ยากคือกัน ทางโคตรยากเลยทาง ไม่ตอนนี้กองลงกองรอดแล้ว ติด เออออกไปแล้วสิ ใครมากกันรอดใครมากกันรอด เออ
น้อยเป็นอะไร เข้ม โอ้ ตัดอย่าเพชรอย่าเพชร ตัดงางเพชร
เลย
ตัดลงตัดเลย
<laughs> หลอดไม้หลอดตอกไป เพื่อจะหอดหม่องมันโดนเอ้ยลำบากขนาด
ต้อง ขึ้น
ไปบ่ได้ซ้ำทุกคนเอ้ย
ห้อยเชื่อคือทองแล้ว
ไม่หาทับทางละ มีแต่ได้ปีนคืนแล้วบัดนี้เนาะ
เป็นขึ้นเลย
ย้ายไปนอนหม้องใดอีกบัดนี้เฮานะ
คือสอง
ตู้แต่สองจักบ่เคยเข้าจักเทื่อ <laughs> ข้อยสิบ่เคยข้อยสิ
เคยเข้าอยู่ เจ้าเคยเข้าอยู่
เคยเข้าอยู่บ่
เจ้าอยู่เจ้า
เฮาบ่จักเนาะ
มาครับ
อืม
เจ้าก็แม่นมาเขาเพชรนั่นดี
เออ
มากับ เออแน่เหมือนนั้นนะมืออุทองยิงหมูนี่
เออ
นั่นละวะ
เออนอนอยู่นั่นเด้ถ้ำกระพุ้งอันนั้นน่ะ
พุงน้อยเออนั่นแหละ
เออ อันนั้นบ่
เออมีกุ้งขามกบกว่านั้น
เออ นอนท่านนั้นบัดนี้เนาะ
เออ
เห็นย่างย่างไปแบบนี้ทุกคนนี่รถเกี่ยวมาหลัง โอ้โหว่าจะเป็นนอนอยู่ถ้ำมะนาวเถอะ เลยบ่ได้ไปซ้ำไม่หักกับทางเลยพากันปีนแผนไปนอนอยู่ถ้ำกระพุ้งน้อยบัดนี้
เพราะจะตรงนี้
ลงเลยก็ลงต้น มันอยู่นี่นะเราเช้ามา
นะนี่แน่มันดุนนะ
หอยหมูดุดใหม่ๆเลยนะ
โอ้
นะ
มันใหม่เลย
หอยหอยหมูดุดใหม่ๆนี่หาก็ดูมาเศร้านี่
หมูน้อย
พอแต่มาฮอดทุกคนเลยมานอนหมองเก่าหมองที่ว่าฝนตกห้ำนะทุกคน มาฮอดก็ห้ำอีกแล้วรอบนี้นะ กำลังกางพยางกันเซลๆเลยเดี๋ยวนี้ก็ เพราะฝนมันตกมาแห้งขนาด อันนี้บนนอนเบาถำหนึ่งกำลังสีกลางทุกคนเลย <laughs> เขาส้นก็ได้ กันไว้ก่อนทุกคนเลย กาเบิ้งฝนเอาเบาบางอะไรจังค่อยกางต่อทุกคนเลย เอาพอส้นไว้ก่อนนะ มาสองเทือกอะ ฝนตกห้ามสองเทือกมองนี่ ตลอดเลย โอ้มาฮอดกับฝนตกเอาน้ำให้กินเลยทุกคนเลย เนื่องจากมาวันนี้เราไม่ได้ตักน้ำมานำนะ ก็เลยตรงน้ำกินรอบนี้ ทางทีมงานก็ <laughs> นั่งกระปุกกระปกอยู่ กำลังดังไฟทางทีมงานก็ พยางกับบ่ถึงซ้ำพอดีเขินทุกคนเลย แต่กาเพิ่นเสียสารในการอยู่ป่าฝนตกเพิ่นก็สามารถดังไฟได้เด้ เพิ่นก็มีเทคนิคของเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ฝนรู้สึกว่าเริ่ม ค่อยๆลงแล้วก็ได้โอกาส ทางทีมงานก็ได้เฮ็ด ที่พักนะ มุงพยาง ที่แรกฝนบ่เซาออกยากนะจังหน่อย
เพชรไพ่นะ
ตอนนี้เราก็ พากัน เฮ็ดแคมป์ ของพักพาใสน้ำมองอยู่ก็ถือว่าเรียบร้อยทุกคนเลย พากันแยกย้ายกันไปหาร้านแรงนะตอนนี้ก็ ทางทีมงานก็ ลงแถวเตอร์แน่แถวกลางแน่แง่ๆกันไป แรงมันเนี่ยพากันมันอย่างคนนี้ถ่ายรูปน้ำกัน อะไรก็ชิเลาะทั้งพุ่นแหละ เจออะไร หาเบิ้งกลมไม้หมกตอกแหละ กลมหมกโบกบ่อไปนั่น ใส่กระหอกทุกคนนี่ นกเน็ก กลมหมกให้นะครับ ไปไปลุ้นกับ BaoThambanna-ว่าแรงมันนี่ชิมันอย่างเนาะ ฝนตกเลยทุกคนเลย มาทางนี้ฝนตกตลอดมานอนนี่นะ มานอนสุดแล้วนี่ก็ตก มาสุดนี้ก็ยังตกอยู่นะ โอ้จะฟ้าลมฝนมาละโอ้ ยอมเลยทุกคนเลย อะไรที่ได้ในอยู่ในกินน่ะนี่ เขาป่ามาคราวหนึ่งฝนตก ตกกับแข้งน้ำแกงกับลอยลุย โอ้ พูดอ่ะมืดฝนขนาดทุกคนเลย โอ้โต หลุบแล้วนี่ เขาป่ามาแล้วมืดฝนตกมาโลดคนนะ กระโพดว่าฝนแล้วนี่ ฮ่า ไปชิเลาะไปหากบมังไห้เนาะเธอน้องเป้ากินมังไห้ ไปลองเบิ้งตกก็ตกเปียกก็เปียกนั่นแหละ ไปบ่ได้แล้วทุกคน นั่งพักฝนซะก่อน โอ้ฝนได้เต็มคักกันเลย ก็มาหอดกับห้ำเลยนะ พอออกมาจากแคมป์นะ ตกโลด ตัวมานอนหมองนี่สองเทือมาทุกคนเลยกับฝนห้ำสองเทือ โอ้ยอมเลย ว่าจะไปเบิ้งกบมังไห้นี่ทุกคนเลยว่านกเป่ามันจะเข้าขึ้นบ่ ฟังฝนจักหน่อยก่อนค่อย เลาะไปเบิ้งนะ ฝนกำลังเอื้อนนั่นแหละเดี๋ยวนี้จ้ะ ตอนนี้ฝนตกเอื้อนนะ ออกเดินทางต่อ เสียงนกแซว โอ้ เราไปเรามาจนค่ำทุกคนเลย พ่ออยู่แต่บ่ได้มันทุกคน พ่อก็หอกตัวหนึ่ง นกกดตัวหนึ่ง นกกระโตงโคกตัวหนึ่ง แต่บ่ได้จากโตทุกคนเลย มันเป็นอันพลาดนะว่าแล้วสงสัยเบิ้นมือของเฮามันนี่ทุกคน ไม่ได้ไปหารุ่นนำทีมงานของเพิ่นละ ที่ซอกเลาะๆกลับเพิ่นเลยนะจ๊ะ มันบบ มันพลาดแต่บาทแรกแล้วมันเป็นอันบริได้ทุกคนเลย เรากลับแคมป์ก่อนบัดนี้ ค่ำแล้ว โอ้พอดีมาฮอดแคมป์พอดีค่ำทุกคนนะ มาฮอดพอดีปรับมาฮอดพร้อมบ่เกตมาฮอดพอดี เป็นไดเป็นไดนายพาน มาแล้วเนี่ยมื้อนี้
ได้ทองแต้มมันนี่
งานได้สองแต้มทุกคนเลยมีแนวกินแรงแล้ว
อ่ะปลาอยู่ข้าหัน
เด้อโอ้ นี่นี่ทุกคน เพิ่นได้สองแต้มได้เพิ่นน่ะ นี่หนึ่งแต้มสองแต้มโอ้มันมันทุกคนเลยทีมงานเรา หันยังเหลือ ยังเหลือจะคนวะหนึ่งสองยังเหลือสามทุกคนเลย โอ้ยุงหลายขนาด เมธาทีมงานทำมาก่อนคนเลยยังเหลือสามคนคนได้ โอ้ถือว่าได้กินพอได้กินแรงอยู่บ่ทำเองถือว่าไฮโลมันนี่สิบเอ็ด <laughs> โอ้บ่หมานเลยคนเลย มีแต่ฝนตกห่ำ โอ้พอดี เบาคำสอนมาฮอดพอดีเพื่อกะ โอ้เบิ่งทรงเพนสิหมานเด้น่ะ
โอ้ยแตงเด้
เบิ่งเบิ่งหางแดงๆล่อถงอยู่
เป็นตะวันครับแตงก็ได้ ไปหาลัดแรงกะย่างไก่เมย ย่างจนฮอดห้วยติว หาแวะอาบน้ำเลยไปฮอดพุ่นแล้วกะ
อาบน้ำมันพุ่นเลยเนาะ โอ้ กระไนตัวหนึ่ง
ในอยู่กินกะ กะประมาณไปได้ไหมนี่ก็ได้ได้พออยู่พอกิน
โอ
ตัวเหาะตัวหนึ่งกะในตัวหนึ่งได้สมีละ
้ กระหอกอีกตัวหนึ่ง ถือว่าหมานหมานทุกคนเลย มีแต่บ่ทำผู้เดียวเลยขี้ซวยบ่ได้จิกโตทุกคนเลย <laughs> เอามีแต่ถารุ่นน้ำสองในพานทุกคน โอ้ยุงหลายขนาดยังไม่ได้มาสองในพาน แต่มาหลายแล้วบัดยุงก็พอยุงทนเลยถารุ่นน้ำในพานเพิ่นจะมานอย่างเนาะสองคนเพิ่น จะมาทำเองสิบเอ็ดไฮโลเก้าทุนบ่ได้หยังมันนี่
ยังได้กูเห็นเลย
ตัวใหญ่อยู่ป่ะ
ตอนนี้กำลังดังไฟหนึ่งเข่าทุกคนเลย
เออพันแดงแดง
จะข้ามมาเข่า
มันโตหรอ
ฮะ
มันโต
ทางในพานเพิ่นก็มาฮอดไปแล้วนะ
พันนี้เราอยู่
สองในพานพันต้น
น้อย
พานมันมาฮอดแล้ว
ข้านปอกงาน
พันแดงแดงดิ
เพื่อหมานสองโต๊ะพันต้นก็ ที่ว่าเขาลองของไม่เอาหมูบ่ได้เนาะ
ได้ หอยมันก็มีอยู่แต่ธรรมดาทุกแต่อย่างเงี้ยพวกพวกเขาโชว์มันก็ดุด
<laughs> เอ อ
งูนะ
เป็นโอ้พวกโชนะ
เดี๋ยวเพิ่นได้ กันในกับกระหอกทุกคนเลย
ดูนะแถวทางอะไร ปูดอยู่
บ่จะเจอคุณนะว่ามันยิงไก่นะ
ส่วนตรงห้ำมันหลายโพดแตงกะ มันเสียบจาง อันนี้
ระดับนี้
เราถามมาเขาสุกทุกคนเลย เราถามมาเขาสุกพากันที่อยู่ให้กินเขาแรง โอ้ถือว่าได้กินหลายอยู่มื้อนี้ได้เค็ดเมนูอย่างยังบ่จักเท่าได
อยู่เลยกับมาลาอยู่
ใหญ่เก่งขึ้นไกล
เราถามมาเขาสุกก่อนทุกคนเลย
ใหญ่เก่งขึ้นไกล
จะว่าเห็ด
แหงหมูนี่
ทางทีมงานเราเห็ดลาบกระหอกว่ะ จะมาทำที่โซฟีมือลาบกระหอกอีกทุกคนเลย
น้ำไม่ได้
ชุ่มน้ำมาบ่
เดี๋ยวเถอะเป็นค่อยเฮ็ดนั้นเวลาค่อยเฮ็ดเครื่องเจ๊งามสิ
ตุ้มน้ำมันยังไง
เดี๋ยวแต่เฮ็ด
โอ้มุกโลโอ้ยเอาติ๊บใหญ่มาละ
นี่เราเนี่ย ต้นนี้ต้นเป็นได
เออ โอเคที่
นี่มีหมุนยักษ์ได้
เดี๋ยวโหมันเดี๋ยวโหมัน
ยิงโหมแล้วเนี่ยเจ็บปวด
ดูช่วยจุป่ะ
เสียงนก
โย่ที่เหลือหมดนี่
เสียงนกเป็นตาญาตินี่เสียงนกนี่
เดี๋ยวจุลายเธอได้เขาว่าจะตีลายเธอได้
เกมมีห้าก็เนื้อหา หา
บางอันก็ตะเกียนไปติดเลยปั๊บแต่ปะจะมีเกียนเลย คิดตรงตรงฟ้าก็จะมีเกียนอันที่เลยกัน บ้าอะไรมีเกียนอัน
เลยที่จะคลิปยังไง
พอไปติดตอนหน้าไปเขียนมาเอาเขียนปุ๊บติดโอดย่า
เออโคตรเนาะ
เขาไม่ได้เขียนเลยนะเขา ปุ๊บปุ๊บลงรถบ่ต้องเขียนอย่างนี้ มูในที่เขียนที่ซื้ออย่าง
นี่นี่
เอาจ้ามันเถอะเอาโคนมัน
ฮะ
ขาคอเลยคนเลย
เอาโคนมันตรง
เมนูลาบกระหอกมาเลยนะ ลาบกระหอกแซ่บสู่ได้พานเพิ่นกินเลยนะ บางเทื่อเพิ่นเอาหมูมาให้ลาบอีกคนเลย
น่ะอาจจะสั่งตราอย่างเราหอดเสียดำ นี่ตักเพื่อแน่แล้วบ่ตึกละ
ไวเนาะหมดกระหลายหน่อยนะ
อ่านี่กันเนาะ ผมซื้อพาชื่อ
ตอนนี้เราฝักลาบแล้วแล้วทุกคนเลย ยังเหลือแต่ถ่าเอาหม้อน้ำต้มนะพอจะได้ขัวใส่หม้อนี่ทุกคน อืม พอกำลังติ่งหม้อกะ พอได้ห่อนเถอะ
ขัวจะมอนี่บ่
อืมขัวใส่หม้อแล้วมือหมองขัวใส่
เออนั้นนี่
แล้วเอาไป ขัวกันทุกคน ขัวใส่เกลือไปนัวมันคอยเขาเนื้อเขาในดี หย่องใส่นี่บ่
มากินข้าวยาเขาจุดก้านเลยได้ เฮ็ดไปละ
ลามบ้างแค่
อืมฟดทุกคน
ง่ายอยู่กันน้อยจะบ่ง่ายอยู่
บบเลยบาดนี่ เขาขัวซะก่อนทุกคนเลยขัวเขาใส่เกลือเป็นนัวพร้อมนะแต่ว่ามันเข่าซีนเขาอย่างมันเลยนะเกลือเป็นนัวนะเวลากินมันยังแซ่บ ถือว่าสุกแล้วมีได้ปรุงหน่อย อ่ะถือว่าปรุงมาแล้วบัดนี้ มันสุกแล้วทุกคนมีแต่เอาใส่ ข้าวคั่ว บัดนี้ใส่ข้าวคั่วใส่ผัก เดี๋ยวถือว่าโอเคอยู่เลยคันหมักสมๆกับบีบมะนาวใส่หน่อย ใส่เผ็ดก่อน มักเผ็ดอยู่บ่
เผ็ดเผ็ดจังนั้นได้จึงแซ่บ เตรียมพร้อมเนาะ
อ๋อ เลยใส่มือหนาได้ไหน มันสิหมด โอ้ นี่ข้าวคั่วนี่ อ๋อ เอาไว้ใส่ลาบหมูนี่ทุกคนเลย จงไว้เกลือมาใส่กระยาของใส่เนี่ยละ หมักเผ็ดนี่บ่ได้มันห่อนมือเลยนี่
มันต้มมีบ่น้ำสดนี่
ต้มเลย
ที่ท่านแล้ว
ว้าว หลายลีนี่
มันจะกินเนาะ
มันจะกิน โอ้ ปานัสใส่ เอาถือว่าลาบเขาแล้วแล้วก็ทำมาอุ่นน้ำต้มอีกเนาะเพราะต้นมันพอได้สุกเถอะคงยานเอาหมอไปขลุ่นลาบ
หอมไปดิ
อย่างนี้
หอมอมนี่
อืมเออหอมเท่าได
ใบเยอะนะ
ขึ้นหอมคือกับเขาได้เห็นได้อย่างไรนะ
มาพี่มาพี่
เป็นแต่ชิมานเห็นแล้วป่ะนี่เนาะ เถื่อฟดได้ไหม จังไดก็กินได้แล้วนี่
แล้วแล้วละนี่ นะหากินข้าว
อืม อ่าตัวอันนี้เป็นลาบกระหอกทุกคนนี่ สุดแยกด้วยสีมือนี่โอ้อันนี้เคลื่อนผักงานนี่
ใบตอกตะโกบ
เดี๋ยวจะโกบเนาะ นี่เราจะโกบกินกับทุกคนนี่ อืม อันนี้เป็นน้ำสดน้ำต้มเครื่องในมันนะ เป็นพวกตับพวกอย่างทุกคนนี่แซ่บๆ เอาคำสอนซีมก่อนโลด
อืม
เป็นไง
บ่ได้ใส่เกลือพวกโน่เลย
หันปรุงก่อนปรุงก่อน มามามาทุกคนกินข้าว แรงกัน ประมาณเก้าโมงป่ายทุกคนเลย ทำงานใส่เต็มที่เลยนี่นะ ถือว่าคักแซ่บนะลาบกระหอกมันนี่
แซ่บนะมา มาเด้อเด้อเด้อกินข้าวแรงเดียว แรงแกงฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน
เผ็ดคักเข่าก็ฮ้อนเนาะ
ข้าวก็ฮ้อน อืม
มีลูกโดดพร้อมซอยลูกโดดแดงๆให้คนนี้ แซ่บผู้เก่าคนนะ เดี๋ยวผู้เก่าเห็ด <laughs> เจ้าของเห็ดบ่แซ่บก็แซ่บทุกคน
ให้เบิ่งคิดนี่เนาะเอาแล้วบ่เนาะ
เอาไปมั่วเลย
เจ้าของเห็ดเองแซ่บเองนะ
เอาแต่หางอันนี้
เยอะ
นะแม่งเมาลุกมา
มาคิดพงผมว่าก็หลายเลยลูกโดดอีก
นั่นแหละครับ กินเผ็ดสุขภาพมันแข็งแรง
อืม
มันบ่เผ็ดเด้
อ่อน
กินเพชรเล่นทันหมู
ดูอ่อนเนาะ
อืม อย่าล้ม ล้มอยู่
ลีนั่นได้บ่ลีน้ำได้บ่มันอ่อนบ่
นุ่มครอบตะเก้านั่นกินเนาะ ฮักขึ้นหลังมัน
ไม่ถามได้อยู่บ่เรื่องนี้
ไม่ได้เลย
ได้บ่
โอ้แซ่บขนาดทุกคนเลยก้อยกระหอก อันนี้ปิ้งตัวตัวเหลือทุกคนเลย
กินยาละฮ้อนแล้วบัดนี้ ผู้ย้อยถึงจะ
ปิ้งสำลาไว้ กำลังอิ่มยังเหลือผ่านต้น ซ้ำท้าย เอาคัก
แซ่บเลยนะ
ผ่านต้นเพิ่นนั่นเพิ่นเอาบริกินแต่เหิงแล้วก้อยกระหอกนะ มาเต็มที่
ดาวเพชร
ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยทุกคนเลย ทางทีมงานพากันใหญ่ๆเขาไปอยู่บนนอนไผมันนะ บางเทื่ออาจจะไปหาโลการก่อนมื้อแรงนะ เดี๋ยวชิมันอย่างก่อนมันนี่มาแต่เทื่อนี่ ในการนะคักนะก็จะไปหาโลการก็บอกเกตเหมือนกัน เอา สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดตรงเพียงเท่านี้ทุกคนเลยโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี